สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับอันดาอีกแล้วนะคะ Andaman RE/MAX ค่ะ วันนี้อันดาก็ยังอยู่ในอำเภอขนอมนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราช พามาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งซึ่งสวยอีกแล้วค่ะ โชคดีมากๆเลยเจอที่ดินแต่แปลงสวยๆนะคะ เป็นที่ดินที่ตั้งอยู่ใกล้กับสามแยกบ้านเป็ดนะคะนะคะ จากสามแยกบ้านเป็ดเข้ามาตรงนี้ร้อยเมตรค่ะ เป็นที่ดินที่ตั้งอยู่บนเนิน บรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ แล้วก็เป็นวิวทะเลค่ะ เนื้อที่นะคะหนึ่งไร่สองงานกับยี่สิบห้าตารางวาค่ะ หน้ากว้างหน้ากว้างที่ดินนะคะ ประมาณสี่สิบกว่าเมตรเลยค่ะ แล้วก็ยาวไปฝั่งข้างหลังนะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นเนิน slope ขึ้นไปเลยค่ะ เนิน slope ลงมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บนเนินนะคะ วิวทะเลค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ที่ดินขนาดนี้นะคะ เหมาะสำหรับแน่นอนค่ะ บ้านพักส่วนตัว บ้านพักตากอากาศนะคะ รีสอร์ท ร้านอาหารนะคะ ถนนเป็นถนนสาธารณะค่ะ น้ำไฟ เข้าถึงนะคะ แล้วก็ห่างจากถนนสายเมนหลัก ขนอมเขาพายดำเข้ามาข้างในแค่ร้อยเมตรเองค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ราคานะคะหนึ่งไร่สองงานกับยี่สิบห้าตารางวานะคะ ราคาสี่ล้านห้าแสนบาทค่ะ ใช่ค่ะ สี่จุดห้า ล้านค่ะ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือต้องการดูที่ดินแปลงนี้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะคะ ติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดอันดามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก เก้า สอง หก สอง ศูนย์ สาม นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดูบรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะ